ข่าวดีทกสให้เงินคนละ1 0 0 0 0มบาทไม่ต้องจ่ายคืน6เดือนแรกดอกเบี้ยถูกมากรีบสมัครด่วนเลยค่ะสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกทท่านก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกําลังใจให้ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือว่าทกศนะคะก็ได้ปล่อยสินเชื่อฉุกเฉินสําหรับเกษตรกรผู้ที่ได้รับผลกระทบจากไวรัสโควิด -19 นะคะโดยล่าสุดนะคะสินเชื่อฉุกเฉินทกศเพื่อการเกษตรก็ได้ทยอยอนุมัติให้กับเกษตรกรไปแล้วจํานวนทั้งสิ้น2องล้านเก้าายนะคะ และทกศก็ได้นัดหมายเกษตรกร,กรมาทำสัญญาแล้วก็อนุมัติสินเชื่อไปแล้วกว่า446,356รายนะคะทั้งนี้นะคะทางธนาคารก็ยังเปิดให้เกษตรกร,ท,กรที่ได้รับผลกระทบจากไวรัสโควิด -19 จนกว่าจะถึงวันที่30ธันวาคม2563นะคะหรือว่าจนกว่ายอดสินเชื่อจะเต็มวงเงินนะคะ กลุ่มเกษตรกร,ร,กรที่สามารถกู้ได้นะคะก็คือเกษตรกร,ร,กรและก็ครอบครัวของเกษตรกร,ะร,กรนะคะลูกค้าปรับปรุงโครงสร้างหนี้นะคะที่ได้รับผลกระทบจากไวรัสโควรบิสเนะคะแล้วก็ลูกค้ากรณีมีประวัติทั้งชาระหนี้กับธนาคารหรือว่าสถาบันการเงินอื่นนะคะแล้วก็ในกรณีที่บุคคลในครอบครัวเกษตรกร,ร,กรหรือว่ามีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านเดียวกันที่ได้รับผลกระทบจากโควิดสิและต้องสามารถพิสูจน์ได้ว่าแยกกันทํากินอย่างชัดเจน ก็จะสามารถขอสินเชื่อได้มากกว่า1คนนะคะกลุ่มเกษตรกร,ร,กรที่ไม่สามารถกู้ได้นะคะก็คือลูกค้าที่เป็นสมาชิกกองทุนฟื้นฟูและก็พัฒนาเกษตรกร,ร,กรหรือว่ากฟกนะคะที่มีสิทธิ์ปรับโครงสร้างนี้ตามมติคอรมก็ไม่สามารถกู้ได้นะคะแล้วก็ผู้กู้เงินตามโครงการช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 กับธนาคารออมสินแล้วก็ไม่สามารถกู้ได้เช่นกันนะคะ ส่วนวิธีลงทะเบียนสินเชื่อฉุกเฉินทกศนะคะสินเชื่อฉุกเฉินธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือว่าทกศก็เปิดให้บริการสินเชื่อฉุกเฉินเพื่อบรรเทาผลกระทบจากทางเศรษฐกิจสําหรับผู้ที่มีรายได้ประจําและอาชีพอิสระที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 นะคะก็มีวิธีลงทะเบียนดังนี้นะคะ 1. ลงทะเบียนผ่านไลน์ b a a c family นะคะ แล้วก็กรณีที่ขอสินเชื่อนะคะสำหรับผู้ที่ยังไม่เคยเป็นลูกค้าเงินกู้ของทกสก็สามารถทำตามขั้นตอนดังรูปที่โชว์อยู่ตรงนี้ได้เลยนะคะจากนั้นนะคะก็ให้รอนัดหมายจากทางธนาคารนะคะรอ s m s นะคะแล้วก็เตรียมหลักฐานการทำสัญญาดังนี้นะคะก็จะมี1บัตรประชาชนตัวจริงนะคะแล้วก็2หมายเลขโทรศัพท์แล้วก็สาเนาบัตรประชาชนนะคะในกรณีที่ยังไม่เป็นลูกค้าเงินกู้ทกส หรือว่าไม่มีบัญชีเงินฝากกับทางทกศนะคะแล้วก็จัดทาสัญญาเงินกู้และเอกสาร,รอื่นๆที่เกี่ยวข้องตามวันและเวลาสถานที่ที่ได้นัดหมายนะคะแล้วก็ทางธนาคารนะคะทกศก็จะแจ้งการโอนเงินเข้าบัญชีเงินฝากทางข้อความ sms นะคะ จากนั้นนะคะเมื่อได้รับข้อความ s m s นะคะจากทางธนาคารท่านก็จะได้รับเงินกู้ในวันถัดไปนับจากวันที่อนุมัตินะคะท่านก็จะสามารถถอนเงินสดผ่านตู้ ATM โดยทกศเ m o b i l e หรือว่าบัตรเดบิตหรือว่าบัตร ATM ของทกศได้นะคะส่วนระยะเวลาการขอสินเชื่อนะคะหากว่าท่านมีความจำเป็นต้องใช้เงินเนื่องจากได้รับผลกระทบจาก ไวรัสโควิด -19 นะคะก็สามารถขอสินเชื่อได้ถึงวันที่3 0มพันธาคม2563นหรหรือว่าจนกว่าวงเงินจะหมดนะคะในส่วนของเงื่อนไขาการชำระเงินนะคะชำระคืนเงินกู้เสร็จสิ้นไม่เกิน2ปี6เดือนนะคะนับตั้งแต่วันที่ขอกู้โดย6เดือนแรกไม่ต้องผ่อนชำระนะคะจะเริ่มผ่อนชำระตั้งแต่เดือนที่7เป็นต้นไปนะคะหรือผู้ขอกู้สามารถเลือกกำหนดชำระเป็นรายเดือน รายสเดือนหรือว่าราย6เดือนได้นะคะตามที่มาของรายได้ดังนี้นะคะรายเดือนทั้ง24งวดนะคะก็จะผ่อนงวดละ429บาท1 7สตางค์นะคะราย3เดือนนะคะผ่อน8งวดงวดละ1287บาท50สตางค์นะคะแล้วก็ราย6เดือนนะคะผ่อน4งวดงวดละ2575บาทนะคะส่วนคุณสมบัติของผู้ขอสินเชื่อนะคะก็จะต้องเป็น หน,นะคะลูกค้าของทกศเดิมนะคะหากใครอยากขอสินเชื่อก็แค่ไปเปิดบัญชีธนาคารที่ทกศนะคะแล้วก็สองเป็นเกรรษตรกรหรือบุคคลในครอบครัวของเกรรษตรกรที่ยังไม่เป็นลูกค้าของทกศนะคะแล้วก็สามอายุ20ปีบริบูรณ์แต่ว่าไม่เกิน70ปีนะคะหรือถ้าหากว่าพ่อแม่พี่น้องคนไหนสนใจนะคะก็สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือว่าทอกศนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้นะคะขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกทกท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้นะคะขอบคุณค่ะ